ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนวันนี้เราจะมาพูดเรื่องของการแลกเปลี่ยนแก๊สและการลำเลียงสารนะคะ ซึ่งการแลกเปลี่ยนแก๊สและการลำเลียงสารเนี่ยจะเป็นหน่วยย่อยของเรื่องระบบหายใจค่ะ ที่เราได้เรียนไปกันตอนม ห้า เนาะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเสียงมันจะแปลกๆนิดนึงเพราะว่าเราเพิ่งตื่น ฉะนั้นก็ให้อภัยกันด้วยนะคะ ค่ะ สิ่งแรกที่เราจะต้องรู้นะคะ เรื่องของการแลกเปลี่ยนแก๊สและการลำเลียงสารเนี่ย ก็คือน้องอ่ะจะมีสองขั้นตอนใหญ่ๆเลยค่ะ ซึ่งขั้นตอนแรกนะคะก็คือ external respiration หรือมันคือคือการแลกเปลี่ยนแก๊สบริเวณส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ สอง internal respiration ถ้าให้พูดง่ายๆก็คือมันคือการหายใจระดับเซลล์นั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะวันนี้เราจะสนใจกันที่ external respiration ค่ะ ค่ะ เราจะมาพูดของออกซิเจนกันก่อนเลยนะคะ ออกซิเจนค่ะ มันจะเกิดขึ้นที่ปอดค่ะ ในบริเวณปอดนะคะ ออกซิเจนเนี่ย มันก็จะแพร่เข้าสู่หลอดเลือดฝอยค่ะ ในระหว่างนั้นน่ะ ในหลอดเลือดฝอยอ่ะ น้องก็จะต้องมีเม็ดเลือดแดงถูกไหม ฉะนั้นค่ะ มันก็เลยทำให้ออกซิเจนเนี่ยไปพบกับฮีโมโกลบิน ซึ่งเพื่อนๆจำกันไว้เลยนะคะว่าฮีโมโกลบินเนี่ยค่อนข้างที่จะ friendly ค่ะ ฉะนั้นน้องก็เลย make friend รวมตัวกันเป็นออกซิฮีโมโกลบินค่ะ ในระหว่างที่น้องเป็นออกซิฮีโมโกลบินแล้ว น้องก็จะเดินทางตามหลอดเลือดฝอยนะคะ ไปยังเนื้อเยื่อต่างๆทั่วร่างกายเลยค่ะ หลังจากที่น้องเป็นออกซิฮีโมโกลบินแล้ว น้องเป็นเพื่อนกันแล้วใช่ไหมคะ พอถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะ มันก็ต้องแยกย้ายกันไปเติบโต เหมือนเรากับเพื่อนๆที่ต้องแยกย้ายกันเข้ามหาลัย ฉะนั้นน้องจึงสลายตัวกลายเป็นฮีโมโกลบินและออกซิเจนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ออกซิเจนก็ถูกส่งเข้าสู่เซลล์ต่างๆของเนื้อเยื่อทั่วร่างกาย นี่ บอกเลยว่าของออกซิเจนเนี่ยจะไม่มึนงง เดี๋ยวเราเจอของคาร์บอนไดออกไซด์บอกเลยตึบ ค่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะ ทุกคนก็คงจะเริ่มมีความแบบ เอ๊ะ นิดนึงแล้วว่า ฮีโมโกลบินคืออะไร มาค่ะ ฮีโมโกลบินนะคะ เป็นสิ่งที่ทำหน้าที่ขนย้ายออกซิเจนนะคะ ที่จะพบที่เม็ดเลือดแดงค่ะ โดยออกซิเจนน่ะจะจับกับฮีมีของฮีโมโกลบินแบบ reversible ก็คือฮีมีอ่ะจะจับกับออกซิเจนเมื่อมีความดันสูง และปล่อยกับออกซิเจนเมื่อมีความดันต่ำนะเหมือนมีรูปอยู่ เอารูปให้ดู นี่คือ โอ้โห รูปแตกสลาย ไม่เห็นอะไรเลย รูปนี้ได้ไหม รูปนี้ได้ แต่ติดลายน้ำนิดหน่อย นี่คือฮีมี เห็นไหม นี่ก็คือฮีมี เห็นปะ มันมี แล้วเพื่อนๆดูนะ มันมีฮีมีอยู่ สี่อัน ฉะนั้น เดี๋ยวขยับก่อน ฉะนั้น ฮีโมโกลบิน หนึ่งโมเลกุล จะมี สี่หน่วยย่อย และจะจับกับออกซิเจนได้ สี่โมเลกุลค่ะ ค่ะ แล้วคราวนี้น้องอ่ะก็จะมีไมโอโกลบิน ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวเนื่องอะไรโดยตรงกับเรื่องนี้นะ แต่เราเอามาให้ดูเฉยๆ ก็เป็นหน่วยย่อยของฮีโมโกลบินค่ะ โครงสร้างจะคล้ายกับโกลบินของฮีโมโกลบิน ไมโอโกลบินเนี่ย เมื่อสัตว์มีกิจกรรมมากๆ ออกซิเจนจากเลือดก็จะไปเลี้ยงกล้ามเนื้อไม่พอนะคะ ไม่เพียงพอ โดยออกซิเจนเนี่ยจะมีค่าความดันอยู่แค่ ยี่สิบ เอง ต่ำกว่า ยี่สิบ ด้วย ไมโอโกลบินเนี่ยก็จะปล่อยออกซิเจนออกมาก่อนค่ะ ไมโอโกลบินก็จะประมาณเนี่ย ประมาณก้อนนี้ ประมาณนะ ประมาณ นี่เรามาดูเรื่องของความดันกันค่ะ นี่ค่ะ ดูอย่างนี้งงใช่ไหม เราขออนุญาต ขออนุญาตนะ วาดเม็ดเลือดแดงที่เป็นสีชมพูมันเกินอะสีเหลืองละกัน เม็ดเลือดแดงที่เป็นสีเหลืองมานะเพื่อนๆ กับ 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 กับสีนี้ สีนี้เห็นไหม สีนี้เห็นไหม เอ๊ะ เหลือนี้ก็จะเป็นสีเม็ดเลือดแดง เอาใหม่ เอาใหม่ แป๊บนึงนะทุกคน ชึบนี่ เม็ดเลือดแดงที่ไม่ใช่สีแดง งงนิดหน่อย แต่ว่าได้อยู่ เนี่ย เม็ดเลือดแดงอะน้องอะก็จะเดินทางมาตามหลอดเลือดใช่ปะ น้องอะจะไปเจอกับถุงลมย่อย ซึ่งในถุงลมย่อยอะจะมีออกซิเจนที่ทำไม น้องอะมีค่าความดันที่สูง แต่ว่าฝั่งเนี้ยที่เซลล์ต่างๆของร่างกายมีความดันต่ำ ฉะนั้นไอ้เจ้าเม็ดเลือดแดงก็เลย เอ้ย เจ้าฮีมีของฮีโมโกลบินอ่ะ ก็เลยรับออกซิเจนเข้ามา รับออกซิเจนเข้ามา แล้วก็พากันเดินทาง เดินทาง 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 เห็นปะ พอถึงจุดที่ความดันต่ำ ความดันต่ำแล้ว มันก็จะปล่อยปิ้ว แล้วก็แยกย้ายกัน อันเนี้ยก็ไปอยู่ในนี้ ก็คือ body tissue แล้วเจ้าเนี่ย มันจะไปตัวเปล่าๆเลยเหรอ ความจริงแล้วมันไม่ได้ไปตัวเปล่าๆค่ะ มาดูที่รูปข้างๆ ติ้ง ตำแหน่งเดียวกัน ตรงเนี้ย ความดันของ เอ้ย โมโห สีเลิศว่ะ คาร์บอน อุ้ย เลิศกว่า คาร์บอนไดออกไซด์ ทนดูไปหน่อยนะเพื่อน เดี๋ยวก็จบแหละ แต่ลายมือแย่ ทนไม่ได้ คาร์บอนไดออกไซด์ ตรงเนี้ย ความดันอะมันสูง ถึงมันจะไม่ได้สูงเท่ากับตอนออกซิเจนอะ แต่มันก็สูงกว่าอีกฝั่งหนึ่งไง ฉะนั้นแน่นอน ฮีมีชอบเดินทางต่อไป ไปด้วยกัน ก็ไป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  เดินทางไป เดินทางไปปึ้ง ถึงจุดหมายที่มีความดันต่ำ ปล่อยมันน้องสิจ๊ะ อุ้ย ปล่อยน้อง ไป แยกย้ายสลายตัว แล้วมันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ย วนไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ค่ะ ฉะนั้นจากรูปเนี้ย เรารู้อะไรบ้าง ลืมบอก อันนี้มันคือถุงลมย่อยนะทุกคน เรารู้สิ่งที่เรารู้คือ ตำแหน่งที่มีความดันย่อยสูงที่สุดของออกซิเจน ก็คือถุงลมย่อย และตำแหน่งที่ต่ำที่สุด ต่ำที่สุด ก็คือเซลล์ต่างๆของร่างกาย ขอโทษที นี่แก้แล้วนะ แต่มันยังเด้งอะค่ะ ต่อไป ตำแหน่งที่มีความดันย่อยที่สูงที่สุดของคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือเซลล์ต่างๆของร่างกาย และตำแหน่งที่ต่ำที่สุดก็คือถุงลมย่อยนั่นเองค่ะ มา นี่ เห็นรูปภาพชัดเจน นี่ไง ออกซิเจนจากถุงลมย่อย แล้วก็ดูดตัวมาปึ้ง บางส่วนอะน้องอะจะหลงทางไปกับพลาสมานะ แต่ส่วนใหญ่แล้วอะน้องอะจะเจอกับเม็ดเลือดแดงก่อน ซึ่งนี่ไง เห็นไหม เราบอกแล้วว่าน้อง make friend กัน make friend กันเป็นออกซิฮีโมโกลบิน ซึ่งมีตั้ง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แน่แล้วน้องก็เดินทางมา แล้วน้องก็สลายตัว ออกซิเจนก็เข้ามาอยู่นี่ เข้ามาอยู่ในเซลล์ จบ แต่ว่าการลำเลียงของคาร์บอนไดออกไซด์นี่สิ มาอ่านกันเลย การลำเลียงของคาร์บอนไดออกไซด์จะเกิดขึ้นในเซลล์ คือคาร์บอนไดออกไซด์จะเกิดขึ้นในเซลล์ใช่ไหม เพราะว่าเซลล์อ่ะมันเกิดการหายใจระดับเซลล์อ่ะ มันต้องใช้พลังงานอ่ะ มันก็เลยเปลี่ยนจากออกซิเจนอ่ะคาร์บอนไดออกไซด์ เออ ลืมบอกความจริงแล้วอ่ะ เห็นอย่างเงี้ยว่าถุงลมย่อยอ่ะ น้องอ่ะ มีค่าของออกซิเจนที่ค่อนข้างสูงอ่ะ แต่ว่าความจริงแล้วอ่ะ ถุงลมย่อยอ่ะ ก็ต้องใช้ออกซิเจนเหมือนกันนะ เผื่อเขาถามว่าจุดใดไม่ใช้ ถุงลมย่อยอ่ะก็ยังต้องใช้นะ เพราะนางก็ต้องใช้พลังงานเหมือนกัน ทุกที่ต้องใช้พลังงาน อ่ะ พูดถึงไหนแหละ แพร่เข้าสู่เส้นเลือด คาร์บอนไดออกไซด์ส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะทำปฏิกิริยากับน้ำ น้ำ น้ำ ฟอนต์มันเด้งนะเพื่อนๆ มันคือน้ำ เราเขียนแล้วจริงๆ แต่มันคือน้ำในเม็ดเลือดแดงเกิดเป็น ขอไฮไลท์เลย กรดคาร์บอนิกที่ไฮไลท์ เพราะว่าอ่านไม่ค่อยจะออกตัวเนี้ย อืม กับน้ำนะ พอมันทำปฏิกิริยากันก็กลายเป็นกรดคาร์บอนิก แล้วมันก็จะแตกตัวออกไปได้เป็นไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออน กับไฮโดรเจนไอออน โอ้ยชื่ออะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดหลังจากนั้นแล้วอะพอน้องแตกตัวกันอะน้องอะก็จะรวมตัวกันอีกครั้ง งงไหม แตกแตกรวมรวม อืม นั่นแหละ รวมตัวกันเป็น นี่จ้ะ กรดคาร์บอนิกอีกแล้ว แล้วน้องอะก็จะสลายตัวกลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำอีกแล้ว ในเซลล์เม็ดเลือดแดง พอน้องแบบสลายตัว ความหนาแน่นน้องก็จะเปลี่ยนไปใช่ปะ มันก็เลยทำให้น้องอะเดินทางเข้าสู่ถุงลมแบบ ยังไงอะที่ถุงลมมันมีคาร์บอนไดออกไซด์ ความดันที่ต่ำใช่ไหม แต่ว่าใน เลือดอะมันดันเยอะมันก็เลยแพร่เข้าไป มันก็เลยเข้าไป มางง ต้องไปดูรูป แต่แหวนงงกว่าเดิม งงกว่าเดิมไม่ได้ ก็คือน้องอะที่เป็น คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย เหมือนเดิมเลย เหมือนเจ้านางออกซิเจนเลย หลงทางเก่ง หลงทางรอบนี้ออกไปตั้ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ย แต่ว่าไม่เป็นไร เรายังมีที่เหลืออีก พอน้องเข้ามาใน เม็ดเลือดแดงอะ มันจะมีอยู่สองส่วน ก็คือส่วนน้อยอะ ส่วนน้อยอะ นางจะเจอกับฮีโมโกลบินเพื่อนคนดีของเรา จับตัวกันไป ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนไอตัวที่งงเนี่ย ก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ที่มันดันไปจับตัวกับน้ำ พอมันจับตัวกับน้ำแล้วอะ มันอะก็เกิดเป็น กรดคาร์บอนิก พอมันกลายเป็นกรดคาร์บอนิก มันก็แตกตัวกัน แตกตัว แตกแยก ไม่ชอบ ไม่ชอบหน้ากัน ทะเลาะกัน แตก แตกแยกกัน แตกแยกกลายเป็นไฮโดรเจน คาร์บอเนตไอออน และไฮโดรเจนไอออน ซึ่งไอ้เจ้าไฮโดรเจนไอออนเนี่ย ก็ ยังโชคดีที่ยังเจอกับ ฮีโมโกลบินอีกแล้ว ยังมีเพื่อนไง นางก็เลยกลายเป็นฮีโมโกลบิน H แต่ว่าเจ้า ไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออนเนี่ย นางไม่มีเพื่อน นางเหงา นางก็เลยออกไปเที่ยว ที่พลาสมาสักแป๊บหนึ่ง ย้ำนะว่าออกไปเที่ยว แปลว่าแหมนางจะมีการกลับมา ระหว่างที่เม็ดเลือดแดงมันก็เดินทางไปเรื่อยๆใช่ไหม มันก็เออ ก็ ก็ ก็เดินทางอะ ก็เดินทางไป เดินทางไป เดินทางไปแล้วใช่ปะ เออใช่ เดินทางไปแล้ว เจ้า ฮีโมโกลบินที่จับกับ คาร์บอนไดออกไซด์เลยอะ นางอะก็มาสลายตัวกันตรงนี้ ตรงนี้นะ ตรงเนี้ยไม่งง มาตรงนี้ดีกว่า ไอ้เจ้าไฮโดรเจน คาร์บอเนตไอออนที่ไปเที่ยวอะ นางก็กลับมาเพราะนางอะต้องเริ่ม เอ่อ ทำอะไรกันก็ไม่รู้ อีกเยอะแยะ นางก็ต้องกลับเข้ามาในเลือด ในเม็ดเลือด พอนางกลับเข้ามาแล้วอะ เจ้า ฮีโมโกลบินที่จับตัวกับไฮโดรเจนไอออนก็แตกตัวกัน ไฮโดรเจนไอออนเนี่ยนิสัยไม่ดี แตกตัวกับฮีโมโกลบินอีกแหละ นางก็ไป เอ๊ะ พบปะเพื่อนเก่า พบปะเพื่อนเก่า นางสองคนก็เลยรวมตัวกันอีก รวมตัวกันเป็น กรด คาร์บอนิก เป็นกรดคาร์บอนิก เสร็จแล้วทำอีท่าไหนไม่รู้ แตกกันอีก แตกกันเป็นน้ำกับคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งพอถึงจุดเนี้ย คาร์บอนไดออกไซด์ในตรงเนี้ย มันอะดันเยอะกว่าในนี้ไง มันก็เลยทำการดีดคาร์บอนไดออกไซด์ปึ๊บ เข้าไปในนี้ งงไหม นางก็แบบ เอ๊ะ ฉันมีที่ที่ตรงนั้นแบบคาร์บอนไดออกไซด์ความดันต่ำกว่าไง น่าจะมีพื้นที่เยอะแบบอยู่ตรงนี้อยู่ในเม็ดเลือดมันอึดอัด ก็เลยปิ้วไปอยู่ในถุงลมย่อย อย่างนี้ เอ๊ะ ประมาณนี้ โอ้ ลืมบอก ไอ้เจ้าคาร์บอนไดออกไซด์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่หลงทางอะ นางก็ตามมันอะ แต่เหมือนนางไม่มียานพาหนะเป็นของตัวเอง ต้องเข้าใจ สุดท้ายนางเอกของเราเจ้าฮีโมโกลบิน ก็โดนทิ้งอยู่ในเม็ดเลือดแดง และนางก็จะพบกับออกซิเจน แล้วก็วนกันอยู่อย่างเงี้ย พอนางพบกับออกซิเจนใช่ไหม เนี่ยนางก็จะไปพบกับออกซิเจน ออกซิเจนก็มาแทนที่เจ้าตัวคาร์บอนไดออกไซด์เจอกับฮีโมโกลบินกลายเป็นอันนี้ มันก็จะวนไปเรื่อยๆค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ ขอบคุณค่ะ